สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indie Channel นะครับวันนี้เรามาดูนะครับการทำเงินวันละ 1,000 นะครับในแอป youpik นะครับเราก็จะใช้วิธีการ dropship สินค้าในแอปนี่แหละนะครับผมไปทำเงินกันนะครับ ขั้นต่ำตรงนี้เนี่ยผมจะทำให้ได้วันละ 1,000 นะครับ ก็นะครับก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่เคยรับชมแอป youpik เนี่ยก็สามารถรับชมนะครับคลิปที่จัดทำเพิ่มเติมไว้นะครับหรือว่าวิธีสมัครแล้วก็ปลดล็อกเป็น YouPicker นะครับ YouPicker คือคนที่สร้างรายได้ในแอป youpik ได้เนี่ยนะครับก็รับชมได้ด้านบนได้เลยนะครับผมก็แนบไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับหรือว่าจะดูใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ก็นะครับเวลา 16 นาฬิกาแล้วนะครับประมาณ 16 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายได้ที่ผมทำในวันนี้ดีกว่านะครับรายได้เรากดมาที่คำว่า YouPicker นะครับคนที่จะทำเงินเนี่ยในแอปนี้เนี่ยต้องเป็น YouPicker ก่อนนะครับวิธีปลดล็อกอยู่ด้านบนแล้วแนบไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูนะครับรายได้โดยประมาณนะครับหรือว่าคอมมิชชั่นโดยประมาณนะครับคอมมิชชั่นนี่ก็คือรายได้นั่นเองนะครับอันเดียวกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมทำเงินไปแล้วนะครับประมาณ 3,835 บาทนะครับก็เกินขั้นต่ำ 1,000 แล้วนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยก็มาจากการ dropship สินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าของ youpik Choice นะครับหรือว่าสินค้า YouPicker นะครับก็คือคนที่จะเป็น YouPicker เนี่ยเราต้องมาช็อปสินค้า YouPicker ตรงนี้ก่อน 1 ชิ้นนะครับผมชิ้นไหนก็ได้นะครับเนี่ยครับเราเลือกได้เลยนะครับเราโหลดแอปสมัครเข้ามาเนี่ยนะครับผมแล้วก็มาช็อปสินค้าตรงนี้ไปชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นไหนก็ได้ชิ้นที่เราชอบแล้วก็ได้ใช้จริงเนี่ยนะครับ อาจจะเป็น 999 บาทก็ได้หรือจะเป็น1,000 กว่าบาทก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่งบเราเลยนะครับตอนนี้ก็เลือกไปสักชิ้นหนึ่งนะครับไปใช้งานจากนั้นเนี่ยเราจะได้เป็น YouPicker นะครับและเราจะมีสิทธิ์ที่จะ dropship แชร์สินค้าตรงนี้ไปทำการตลาดไปขายได้นะครับขายได้เราก็ได้คอมมิชชั่นอีกนะครับ อย่างเช่นนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสินค้าของ YouPicker นะครับผมสามารถที่จะแชร์ขายได้นะครับถ้าผมทำมีคนที่อยากสนใจชิ้นนี้นะครับมีสนใจชิ้นนี้เราผมแชร์ไปได้เนี่ยถ้ามีคนซื้อไปมีคนออเดอร์ไปเนี่ยผมได้รับเงินทันที581 บาทชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับชิ้นอื่นก็คอมมิชชั่นพอๆกันเลยไหมฮะ มีน้อยสุดก็ประมาณ300นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ YouPicker แต่ละคนด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสินค้าแต่ละอย่างว่าเขาให้คอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าในหน้า YouPicker เนี่ยนะครับจะคอมมิชชั่นสูงมากนะครับ นอกจากสินค้า YouPicker แล้วเนี่ยเราก็ยังมีสินค้าในหน้าหลักด้วยนะครับเนี่ยฮะเราเข้ามากดแชร์ไปได้นะครับ เครื่องวัดอุณหภูมินะครับพัดลมนาฬิกานะครับ กางเกงเสื้อนะครับมีหมดนะครับเรากดเนี่ยฮะเวลาจะกดแชร์ก็คือเรากดไปที่สินค้าก่อนนะครับ ถ้าเราจะซื้อเองเราก็กดที่คำว่าซื้อเลยนะครับเราก็ได้เงินคืนด้วยนะครับ13 บาทนะครับ หรือถ้าเราอยากแชร์ไปขายเนี่ยนะครับอยากจะขายของแต่ว่าไม่อยากสต็อกสินค้าไม่อยากตุนของไม่อยากจะลงทุนของเองเนี่ยก็แอป youpik ตอบโจทย์นะครับเรากดแชร์ได้เลยนะครับ แชร์ปุ๊บเนี่ยจะเป็นลิงก์นะครับเราจะแชร์เป็นลิงก์ไปนะครับหรือจะแชร์ลง Facebook นะครับมีรูปแล้วเราก็กดวางข้อมูลจะมีลิงก์วางให้เรานะครับ เมื่อมีคนกดซื้อผ่านลิงก์แล้วเนี่ย กดคลิกเข้ามาผ่านลิงก์เราเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้ามาหน้านี้แหละนะครับแล้วเขาก็จะทำการซื้อสินค้านะครับ ซื้อสินค้าก็เหมือนกับซื้อใน Lazada เลยนะครับ ก็แอป youpik ก็มี Lazada ให้การ support ด้วยนะครับก็เข้ามาซื้ออย่างเงี้ยนะครับสมมติกดขึ้นรถเข็นนะครับแล้วก็ไปชำระเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกชำระเงินได้เลยนะครับ กดชำระเงินไปดูนะครับก็มีช่องทางการชำระเงินนะครับเมื่อเขาทำการชำระเงินนะครับหรือแม้กระทั่งจะเลือกเก็บปลายทางเนี่ยเมื่อเขาชำระเงินปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้คอมมิชชั่นทันทีเลยนะครับคอมมิชชั่นก็คือสินค้านี้นั่นเองนะครับก็คือจะได้ตามที่แจ้งเนี่ยครับอันนี้ก็13 บาทนะครับแล้วแต่ว่าอันไหนจะให้กี่บาทนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับก็สินค้าแต่ละชิ้นก็นะครับมีหลากหลายนะครับเราจะเลือกเป็นแบรนด์ข้างบนก็ได้นะครับหรือจะกดค้นหาก็ยังได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่าวันนี้เนี่ย ผมทำเงินไป 3,800 กว่าบาทแล้วเนี่ยนะครับมาดูกันว่ามาจากสินค้าอะไรบ้างนะครับเราสามารถดูได้นะครับว่า มีคนซื้ออะไรของเราไปบ้างนะครับก็ไปดูที่คำว่าจัดการคำสั่งซื้อนะครับตรงนี้นะฮะ กดเข้ามาดูเนี่ยก็จะมีประวัติการขายนะครับ ก็ล่าสุดนะครับตอน 15:12 น.เนี่ยผมก็ ขายเซ็ตกระเป๋าสตางค์ได้นะครับ เซ็ตกระเป๋าสตางค์มีเข็มขัดมีหลายอย่างเลยนะครับ ก็ราคา555 บาทนะครับรับคอมมิชชั่นไป107 บาทนะครับอันนี้คือเป็นกำไรของเราเลยนะครับ สินค้าตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวเลยนะครับผมกดแชร์ขายนะครับก็คอมมิชชั่นละ107 บาทนะครับ ส่วนชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นออเดอร์เดียวกันนะครับแต่ว่าเขากด2อันนะครับอาจจะเปลี่ยนสีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราเช็คที่คำว่าชำระเงินแล้วเป็นหลักนะครับอันนี้ยังไม่ได้ชำระ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคนเดียวกันเขาก็เลือกอันนี้ไปอันเดียวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเรามาดูนะครับสินค้าขายได้ตอน 14 นาฬิกานะครับห่างกันแค่ประมาณ1ชั่วโมงกับอีก12นาทีนะครับผมได้คอมมิชชั่น581 บาทนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสินค้า Youpiker นะครับก็คือ ผมแนะนำเพื่อนแล้วก็เพื่อนมาเป็น Youpiker นะครับหรือผมแชร์สินค้าตรงนี้ไปแหละนะครับผมทำไป2ทางนะครับก็แล้วแต่เขาจะเข้ามาทางไหนนะครับ เขาก็อยากเป็น Youpiker ด้วยเขาก็มาซื้อสินค้าชิ้นนี้ไปนะครับผมก็รับคอมมิชชั่นไป581 บาทชิ้นเดียวเลย สินค้าตรงนี้ผมก็ไม่ได้ลงทุนอีกไม่ได้สต็อกด้วยแล้วก็ไม่ได้ส่งเองด้วยนะครับแอปส่งให้เรานะครับผม หรือถ้าเราไม่ได้อยากแนะนำเพื่อนเนี่ยเราก็คือแชร์สินค้า Youpiker ไปเนี่ยไปให้เพื่อนซื้อได้นะครับบางคนเขาอาจจะต้องการสินค้าแบบนี้อยู่แล้วนะครับหรือเราจะอาจจะไม่มีคนรู้จักที่สนใจสินค้าเราจะแชร์ไปในกลุ่ม Facebook ที่เป็นกลุ่มซื้อขายสินค้านะครับจะแชร์หน้าเฟซเรานะครับแชร์บ่อยๆเดี๋ยวก็มีคนสนใจเองนะครับซึ่งสินค้าตรงนี้เนี่ยตามที่บอกคือเราไม่ได้ต้องเร่งทำยอดนะครับเราไม่ต้องสต็อกเราไม่ต้องกลัวของเสียไม่ต้องกลัวไม่คุ้มทุนนะครับเพราะว่าสินค้าตรงนี้เราไม่ได้ลงทุนนะครับเราแชร์ไปฟรีเลยนะครับคือเราแชร์ไปกี่ชิ้นก็ได้นะครับเขากดมาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นนะครับ ต่อไปมาครับมาดูวันนี้บ้างนะครับ นาฬิกานะครับเรือนนี้54 บาทนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับ เขาก็เลือกเก็บปลายทางไปนะครับผมก็ได้รับคอมมิชชั่นมา 2 บาทนะครับ ก็ห่างกันประมาณชั่วโมงนึงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้รับเหมือนกันนะครับ เรือนนี้ก็จ่ายปลายทางเหมือนกันนะครับ ได้รับ 2 บาทเหมือนกันนะครับ ส่วนเรือนนี้นะครับถูกยกเลิกนะครับ ก็จะไม่ได้เงินนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้รับคอมมิชชั่นอีกนะครับ581 บาทนะครับ เป็นนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นสินค้า Youpiker นะครับ ซื้อไปตอนเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับ สินค้านี้จะไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นว่ายังไม่ได้ชำระเงินนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้นะครับ เขาอาจจะเข้ามาชำระเงินภายหลังนะครับ อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงผมก็จะได้รับอีกนะครับ อันนี้เราก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเช็คนะครับดูไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ อันนี้นะครับเลือกจ่ายปลายทางแต่เขายกเลิกเราก็จะไม่ได้นะครับ ก็เลื่อนดูนะครับ อันนี้ชำระเงินแล้วนะครับเป็นสมาร์ทวอทนะครับ ก็เป็นสายรัดข้อมืออัจฉริยะนะครับ ก็รับคอมมิชชั่น300 กว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยฮะขายตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งนะครับ อันนี้นะ คือไม่ได้แบบขายนะครับ เราแชร์ลิงก์ไว้ตามกลุ่มแชร์ไว้ได้เยอะนะครับ ใครมีเพจก็แชร์เพจนะครับ ใครมีกลุ่มซื้อขายสินค้าเราก็เข้าไปในกลุ่มซื้อขายสินค้าแชร์ไปเยอะนะครับ แชร์ไปในกลุ่มที่ตรงกับกลุ่มนะครับ อย่างเช่นเราจะขายพวก gadget เนี่ย เราก็เข้ากลุ่มที่เกี่ยวกับ gadget นะครับ จะขายเสื้อผ้าเราก็เข้ากลุ่มเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับ แชร์ให้ตรงกลุ่มนะครับ จะมีผู้ลูกค้าเนี่ยสนใจแน่นอนนะครับ คืออย่างน้อยต้องมีสักคนหนึ่งที่สนใจเราแชร์บ่อยๆนะครับ หรือเรามีเพื่อนเยอะเราก็แชร์หน้าเฟซเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าตามกระแสสินค้าที่ คนอาจจะนิยมกันในช่วงนี้ก็แชร์ไปเรื่อยๆนะครับ คือเขาเห็นลิงก์เราเมื่อไหร่เขากดมาตอนนั้นเนี่ยเราก็คอมมิชชั่นขึ้นตอนนั้นเราเข้าไปเช็คดูได้ว่าอาจจะเช็คเป็นกราฟแบบนี้ก็ได้นะครับ ว่าได้เงินมาตอนไหนบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้ดูได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นคอมมิชชั่นทีมนะครับ หมายความว่านอกจากการ dropship การขายแล้วเนี่ยเรายังมีระบบสร้างทีมด้วยนะครับ ก็คือการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่มาเป็น Youpiker โดยใส่รหัสเราเนี่ยเราก็จะได้คอมมิชชั่นจากสินค้า Youpiker ที่เขาช็อป1ชิ้นแล้วนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยต้องได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับต้องได้แล้วในหมวดหมู่นี้เราต้องได้คอมมิชชั่นชิ้นหนึ่งเนี่ยชิ้นไหนก็ได้ที่เขาได้เลือกซื้อไป นอกจากนี้ถ้าเขามาซื้อสินค้าใช้อีกเนี่ยเราก็ได้ทุกชิ้นเลยที่เขามาซื้อหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าเขาใส่รหัสเป็นสมาชิกใน Youpiker ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยส่วนวิธีการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็คือนะครับเรานะครับให้เพื่อนโหลดแอปมาแล้วก็ส่งรหัสแนะนำให้เพื่อนเนี่ยรหัสแนะนำเนี่ยจะมีให้ใส่ตอนที่ดาวน์โหลดมานะครับดาวน์โหลดปุ๊บเราล็อกอินผ่าน Facebook หรือจะผ่าน Line ผ่านเบอร์ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยช่องถัดไปจะมีให้ใส่รหัสแนะนำแหละเพื่อนก็ใส่รหัสแนะนำเราให้เพื่อนใส่รหัสแนะนำนะครับ แค่นี้เองก็จะขึ้นเพื่อนจะขึ้นชื่อในระบบของเรานะครับ จะขึ้นว่าเป็นลูกค้าของฉันตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเพื่อนเป็น Youpiker เนี่ยจะขึ้นว่า Youpiker ของฉันตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเพื่อนอาจจะไปแนะนำต่อนะครับ ก็คือจะไปรวมใน Youpiker ทั้งหมดนะครับ เวลาเพื่อนเราแนะนำต่อเนี่ยเราก็จะได้ คอมมิชชั่นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ กรณีที่เราเป็น super Youpiker แล้วนะครับ หมายความว่าตรงนี้เนี่ย youpik เนี่ยนะครับใครเป็น Youpiker เนี่ยนะครับเราแชร์ขายสินค้าไปเกิน 20 ชิ้นแล้วเนี่ยชิ้นที่ 21 เนี่ยคอมมิชชั่นตรงนี้จะเพิ่มเป็น 2 เท่านั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้คอมมิชชั่น 2 เท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับสำหรับแอป youpik เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่นะครับอยากลองขายสินค้านะครับแต่ว่าเราเป็นมือใหม่แล้วครับเราไม่อยากลงทุนสินค้าจำนวนมากนะครับเรายังไม่อยากไปส่งเองนะครับบางทีสั่งแค่ชิ้นเดียวแบบนี้นะครับแล้ว อยู่ไกลนะครับพัสดุอยู่ไกลเราก็ต้องเดินทางไกลอาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะซื้อชิ้นเดียวหรือว่ากี่ชิ้นก็ตามนะครับเราไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่บาทเดียวนะครับเราไม่ต้องออกไปส่งสินค้าเองนะครับทางแอปจะส่งให้เราหมดเรามีหน้าที่แชร์โปรโมทสินค้าอย่างเดียวนะครับหรือแนะนำเพื่อนมาเป็น Youpiker อย่างเดียวนะครับแค่นี้เองนะครับก็นะครับลองดูนะครับสำหรับสินค้าสำหรับคนที่จะแชร์คือต้องเป็น Youpiker ก่อนนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็คือจะเป็นค่าซื้อสินค้าชิ้นแรกนะครับไม่ได้จ่ายไปฟรีนะครับเราได้ซื้อสินค้ามาใช้เองนะครับ ก็ลองจับสินค้ามาสักหนึ่งชิ้นลองดูว่าชิ้นไหนตอนนี้เรากำลังขาดอยู่นะครับเราต้องการที่จะใช้เนี่ยเรียกมาชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อแลกกับการเป็น Youpiker นะครับสามารถที่จะ นำสินค้าในนี้ไปแชร์ได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ในมีอยู่แล้วหรือจะเป็นสินค้าที่ใหม่ๆที่จะเข้ามาอีกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะแชร์สินค้าได้ทุกชิ้นเลยนะครับมีโกดังสินค้าออนไลน์นะครับไม่มีจำกัดนะครับให้เราแล้วก็มีขนส่งฟรีให้เราอีกด้วยนะครับซึ่งเรา ไม่ต้องไปขนส่งไม่ต้องดำเนินการเรื่องแอปจัดการให้เราหมดเราแชร์ลิงก์อย่างเดียวนะครับแล้วก็นะครับสำหรับเรื่องคอมมิชชั่นเรื่องเงินที่เราจะได้รับเนี่ยเรารอรับเงินได้เลยนะครับเราไม่ต้องกดถอนเงินนะครับ แอปเนี่ยโอนเงินให้เราเข้าทางธนาคารนะครับคือเราเข้ามาเพิ่มบัญชีธนาคารในนี้นะครับ Add Book Bank เราเข้าไปนะครับเลขแล้วก็ชื่อธนาคารให้เรานะครับ เวลาเขาจะนับยอดเป็นรายสัปดาห์เนี่ยนะครับไม่ว่าสัปดาห์นี้เราจะทำเงินได้กี่บาทจะบาทเดียวเขาก็โอนเงินให้เรานะครับ เงินตรงนี้เขาจะโอนให้เราทุกวันพุธนะครับเป็น Youpiker เราก็จะมีเงินเข้าทุกวันพุธเลยนะครับก็ตรงนี้ก็รอก่อนนะครับเราวันพุธนี้เนี่ยผมก็จะได้รอบนี้นะครับวันนี้ยังไม่วันพุธวันนี้วันอังคารนะครับพรุ่งนี้ผมจะได้ยอดนี้แล้วนะครับ 18,000 เนี่ยนะครับอาทิตย์เดียวเองนะครับ ส่วนใครคิดว่าตัวเองน่าจะขายไม่ได้หรอกเนี่ยนะครับผมก็อย่าเพิ่งท้อไปนะครับต้องลองก่อนนะครับต้องเริ่มก่อนนะครับถ้าท้อนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มเนี่ยนะครับเราจะปิดกั้นโอกาสตัวเองนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราต้องทำได้แน่นอนสักชิ้นหนึ่งเราก็สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะครับเราก็ลองนำไปแชร์สินค้าดูก่อนเพราะว่าสินค้าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้สต็อกอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้เอาทุนไปลงทิ้งอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องมีโอกาสที่จะขายได้นะครับถึงแม้เราจะขายไม่ได้เลยเนี่ยนะครับคิดอย่างแง่ลบที่สุดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรามีโอกาสที่จะช็อปออนไลน์อยู่แล้วนะครับเราก็นำแอปนี้เนี่ยเราก็เปิดเข้ามาช็อปสมมติว่าวันนี้อยากได้เตาแก๊สนะครับเราอยากซื้อนะครับสินค้าตรงนี้เนี่ยเราก็ลองไปเช็คหลายๆที่ก่อนว่าราคาใกล้เคียงกันไหม ถ้าราคาใกล้เคียงกันนะครับก็มาช็อปใน youpik เพราะว่าเรารับเงินคืนอีก14 บาทเห็นไหมฮะตรงนี้ฮะเรารับอีก14 บาท คราวนี้เนี่ยเราอาจจะซื้อไปแล้วอาจจะมีคนสนใจเราก็ซื้อไป2ชิ้นแล้วก็รับไปอีก14คูณ2นะครับเป็น28 29 บาทแล้วนะครับ คราวนี้เงิน28 29 บาทเนี่ยก็จะเข้าธนาคารเราในพุธหน้าอีกเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ก็คลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็ยอดเงินผมเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับจาก 3,800 เป็น 4,400 แล้วนะครับก็น่าจะมีคนช็อปสินค้าไปนะครับผมอาจจะเป็น ลูกค้าที่เคยกดเข้ามาในแอปเรานะครับคือกดผ่านลิงก์เรามาปุ๊บเนี่ยเขาก็เป็นลูกค้าเราตลอดชีวิตเลยนะครับเขาใส่รหัสคำเชิญของเราในการสมัครเขาก็เป็นลูกค้าเราตลอดชีวิตไม่ว่าเขาจะซื้อชิ้นไหนนะครับไม่ว่าจะไปแนะนำเพื่อนกี่คนเพื่อนของเขาจะแนะนำได้เท่าไหร่นะครับเราเป็นลูกค้าเราได้คอมมิชชั่นหมดนะครับก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวสำหรับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินนะครับเป็นครั้งถอนเงินเนี่ยครั้งที่22แล้วนะครับอย่าลืมรับชมกันนะครับก็นะครับครั้งนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับอย่างน้อยเนี่ยขอให้ได้คอมมิชชั่นจากแอปพลิเคชัน youpik นะครับแล้วก็ขอให้ได้วันละ 1,000 กันทุกคนเลยนะครับตรงนี้ก็ตั้งเป้าไว้ก่อนวันละ 1,000 นะครับวันแรกอาจจะไม่ได้นะครับวันที่2อาจจะไม่ได้วันที่3วันที่4ต้องดีขึ้นนะครับอาทิตย์ถัดไปต้องดีขึ้นเดือนหน้าต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับขอให้ทำอย่างเสมอแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือลงมือทำได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับผมมี ID Line นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาจนจบนะครับผมแนบ ID Line ผมไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ใส่รหัส mentor ของผมที่ขึ้นด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็คือรหัสแนะนำผมเนี่ย แอดไลน์ ID ผมมาได้เลยนะครับผมมีกลุ่มพิเศษเป็นกลุ่ม VIP YouPicker ให้เข้าด้วยนะครับมีผมแล้วก็ มีเพื่อนๆอีก500คนนะครับมาแชร์ข้อมูลกันตลอดนะครับผมก็จะคอยส่งข้อมูลคอยดูแลเพื่อนๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆจนกว่าจะทำเงินได้เลยนะครับแล้วก็จะมีระบบตอบกลับ24ชั่วโมงด้วยนะครับไม่ว่าจะตอนไหนจะไม่มีใครอยู่เนี่ยมีระบบตอบกลับ24ชั่วโมงแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปพวกนี้นะครับเป็นคลิปรับเงินอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมอินดี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ